ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมา ดูปั๊มน้ำนะครับที่เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ ที่กำลังทำงานอยู่ ตรงด้านหลังของผมนี้นะครับ ปั๊มน้ำอัตโนมัติตัวนี้นะครับ ผมสูบน้ำจากสระน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ เพื่อที่จะไปใช้รดน้ำต้นไม้ มันมีปัญหาก็คือว่า เวลาเราเปิดสวิตช์ไฟนะครับ มอเตอร์ไม่หมุน บางครั้งเราก็ต้องใช้ไขควงมาช่วยมันหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วยมันหมุน แต่ทีนี้ผมก็รู้สาเหตุแล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรมันถึงไม่หมุนนะครับ มันเกิดจากตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับตัวนี้เลยนะครับ ตัว capacitor ตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ตอนที่ผมยังไม่เปลี่ยนนั้น ผม รดน้ำต้นไม้นะครับ โดยที่ใช้ตัวเดิมนี้นะครับ มันไม่หมุนนะครับ ผมก็ใช้ไขควงช่วยมันหมุน พอหมุนปุ๊บน้ำ รดน้ำให้เราได้นะครับ แต่ว่า เวลาสักพักหนึ่งพอมันร้อนนะครับ มันก็ตัดของมันโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เครื่องปั๊มน้ำไม่ทำงาน พอผมได้เปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ พอผมได้เปลี่ยนใหม่ มันทำงานได้ดีนะครับ แต่ก่อนไม่เคยตัดอย่างนี้นะครับรดน้ำต้นไม้อยู่ไม่เคยตัดเลยนะครับ ตอนนี้ตัดน้ำ ปกติเลยนะครับ นะครับปั๊มน้ำที่ผมได้เปลี่ยนตัว capacitor ตัวนี้นะครับ ที่ได้เปลี่ยน capa ตัวนี้นะครับ ตอนนี้รดน้ำได้ปกติแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำอีกต่อไป นะครับตัวนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเองได้ง่าย ๆ นะครับ ไม่ต้องไปหาช่างนะครับ ครับอยู่ตรงนี้นะครับตัว capacitor นะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนได้ง่าย ๆ เลยนะครับ เพียงแต่เรา ดึงตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ต่อเข้า ใช้แทนกันได้เลยนะครับ สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ ร้านไฟฟ้านะครับ ร้านอิเล็กทรอนิกส์ ครับ ครับปั๊มน้ำอัตโนมัติของ ท่านใดนะครับที่มีปัญหาอย่างที่ผม พูดไปแล้วนะครับ ก็ลองเปลี่ยนตัว capacitor ตัวนี้ดูนะครับ แล้วปั๊มน้ำของท่านจะทำงานได้ปกตินะครับ จากที่มอเตอร์หมุนช้าหรือว่าไม่หมุนอืดๆทำท่าจะหมุนหรือไม่หมุนนะครับ ลองเปลี่ยนตัวนี้ รับรองเลยนะครับว่าเครื่องปั๊มน้ำทำงานได้อย่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ